สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในปีฉลู ในหัวข้อที่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับใครบางคนที่ได้คบกันมาสักพักหนึ่งแล้ว มาตอนนี้คุณก็เริ่มได้รู้แล้วว่าคนคนนี้เนี่ยธาตุแท้ตัวตนของเขาเป็นยังไงนะ เพราะว่าเอ่อถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยบางคนเนี่ยมีปัญหากันไปเรียบร้อยแล้วนะ มีสถานการณ์ในเรื่องการฟ้องร้อง การเอ่อเข้าไปขอความช่วยเหลือจาก เอ่อหน่วยงานหรือว่า เอ่อผู้รักษากฎหมายอะไรประมาณเนี้ยนะให้ช่วยรับมือกับคนคนนี้นะเพราะว่า คนที่คุณคบหาเนี่ยบางที เอ่อถ้าดูจากหน้าไพ่เนี่ยตัวแทนเขาอาจจะเป็น พลังงานของไพ่ The Magician ที่เป็นไพ่กลับหัว ไพ่ The World เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่าคุณได้เรียนรู้ พฤติกรรมแล้วก็ศึกษา จิตใจ คนคนนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคุณจึงได้รู้ว่าคนคนนี้ธาตุแท้ตัวตนของเขาเป็นยังไง นะเขาเข้ามาเอาเปรียบในความจริงใจ กับคุณนะแล้วก็ พลังงานของไพ่ ห้าเหรียญแล้วก็ไพ่สองเหรียญเนี่ย บอกให้เราได้รู้ว่า ตัวตนธาตุแท้ของคนคนนี้นะนอกจากว่าเขาจะไม่มีอะไรแล้ว เป็นพวก ดีไม่ดีอ่ะถ้าดูจากหน้าไพ่แล้วอาจจะเป็นพวกสแกมเมอร์ด้วยซ้ำนะเพราะว่า เขาเป็นพวกที่แบบว่า เอ่อไม่ได้มีหรือเป็นอย่างที่เขาอวดอ้าง แล้วก็ การที่ คนคนนี้เนี่ย เข้ามาในความสัมพันธ์เขาเป็นพวกประเภทมองหาเหยื่อ นั่นก็เป็นตัวแทนของไพ่เจ็ดถ้วย นะแล้วเขาก็ทำอย่างนี้กับใครๆอีกหลายคนเลยนะไม่ใช่แค่คุณคนเดียว แล้วพลังงานของไพ่เอ่อห้าห้าไม้เท้าเอ่อห้าเหรียญนะอันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่าคุณเริ่มรู้แล้วว่า คนคนนี้เนี่ยเข้ามาโกหกหลอกลวงเข้ามาโกงคุณ นะเข้ามาเอาเปรียบในความจริงใจของคุณ ส่วน พลังงานของไพ่สองเหรียญเนี่ยก็เป็นตัวแทนของใครบางคน ที่ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นทุกข์บางทีคุณก็ต้องแบบว่า เหมือนกับว่าซ่อนความรู้สึกแล้วก็พยายาม ที่จะแบบไปต่อนะทั้งๆที่ บางทีคุณรู้ว่าคนคนนี้เป็นยังไง หรือไม่งั้นบางทีในช่วงเวลานี้คุณอาจจะ กำลังรับมืออยู่กับ ปัญหา กับคนคนนี้ก็ได้นะถ้าเกิดว่า เขาเห็นคุณอะเป็นเหมือนกับทางเลือก ทางผ่าน ซึ่งบางทีในช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้อง เอ่อพึ่งพาอาศัยเขานะถ้าเกิดว่า คนคนนี้ไม่ใช่เป็นพวกสแกมเมอร์แต่ว่าคุณคบกับเขามาสักพักหนึ่งละคุณถึงได้รู้ ว่าเอาจริงๆแล้ว สิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขารับปากกับคุณเนี่ย เขาไม่ได้ทำตามที่พูดสิ่งที่เขาบอกว่าเขามีหรือเป็นนะว่าเขาเป็นคนรวยอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดกับคุณ แล้วก็บางคนเนี่ยถึงขนาดที่ว่ามันจะต้องมีในเรื่องของกฎหมายเข้ามาเพราะถ้าเกิดว่าเขา คนคนนั้นน่ะเข้ามาหลอกคุณ นะ หลอกให้รักหลอกให้หลงหลอกให้โอนเงิน หรือไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณอาจจะแบบว่าไป ลงทุนทำอะไรกับเขาทำอะไรร่วมกับเขาหรือไม่เช่นนั้นเนี่ยอาจจะเข้ามาขอยืมเงินคุณทำตัวแบบน่าสงสารอะไรแบบเนี้ย ขอให้คุณเนี่ยช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นยืมหรือขออะไรก็แล้วแต่แต่เอาจริงๆแล้วพอถึงเวลาเนี่ยไม่ใช้ไม่ใช้คืน แล้วก็บางทีก็อาจจะสร้างเรื่องสร้างสถานการณ์จนทำให้ ตอนเนี้ยคุณได้รู้แล้วว่าคุณควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะ พลังงานของไพ่สามเหรียญ อันนี้เนี่ยบอกให้เราได้รู้ว่า เอ่อคุณ ที่เริ่มมีปัญหาแล้วนะ คุณเริ่มที่จะไปเอ่อขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานจากคนที่ เอ่อ มีความรู้ในเรื่องกฎหมายคนที่ เอ่อทำ ผลประโยชน์เพื่อสังคมเพื่อ ส่วนรวมอะไรแบบนี้นั่นก็คือตัวแทนของไพ่สามเหรียญด้วย นะตอนนี้คือคุณเลือกที่จะ ใช้กฎหมายนะนั่นก็เป็นตัวแทนของไพ่คิงถือดาบ มาจัดการกับ คนคนนี้ละคนที่เป็นตัวแทนของไพ่ The Magician ที่เป็นไพ่กลับหัวเนี่ยนะเพราะว่าอะไร ไพ่ ไม่ Magician ที่เป็นไพ่กลับหัวคนคนนี้ต่อให้เป็นพวกดาราต่อให้เป็นพวกเซเลบ ต่อให้เป็นพวกที่อ้างตัวเองว่าเป็นพวกอะไรล่ะ เอ่อ เป็นพวกนักลงทุนเป็นพวกมีความรู้ นะเป็นพวกที่มีเงิน เนี่ย เป็นตัวแทนของไพ่ The Magician เลย เพราะว่า ถ้าเป็นไพ่ The Magician หน้าตรงเนี่ย คนคนนี้เป็นคนเก่ง มีความสามารถ มีความรู้ มีสติปัญญาที่ดีเก่งในเรื่องการลงทุน นะ การลงมือทำ แต่ทีนี้ถ้าเขามาขึ้นในลักษณะของไพ่กลับหัว หมายความว่าคุณเจอ คุณเจอคนที่จะเข้ามาหลอกคุณแบบมืออาชีพ นะ เป็นพวกสร้างภาพ เป็นพวกนักวางแผน เป็นพวกนักลงทุน เนี่ย ตอนนี้คุณเจอสถานการณ์นี้เลย สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะ มัน เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณน่ะ มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า คุณอยู่หรือว่าคุณคบกันมานาน แต่เป็นสถานการณ์ที่คุณเหมือนคุณถูกหลอก คุณถูก เอ่อ สร้างภาพให้ให้คอยตามกับใครบางคน เนี่ย คุณเจอ เอ่อ สถานการณ์นี้อยู่ ทีนี้คุณก็รู้แล้วแหละว่า ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มเห็นสัญญาณอะไรบางอย่าง คุณก็รู้แล้วว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะ แล้วแถมคุณน่ะได้เรียนรู้จนกระทั่งที่ว่า มัน มันไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่แท้จริงอ่ะ สิ่งที่เขามองหามันไม่ใช่ เอ่อ long term relationship หรือว่าความรัก คนที่เขาต้องการที่จะใช้ชีวิต อยู่ด้วย หรือว่าคนที่จะมาแต่งงานอะไรแบบนี้นะ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณถูกหลอกนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคนคนนี้ คุณคบหากับเขาทางสื่อออนไลน์นะ แหมคบกันมานานเลย ไอ้พวกประเภทแบบว่า เอ่อ scammer romance scam นี่แหละ บางทีเนี่ยหน้าไพ่ก็บ่งบอกให้เราได้รู้ว่าคุณบางทีมีโอนเงินให้เขา บางทีเขาก็หลอกคุณว่าเออเขาติดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เดี๋ยวเขาจะบินมาหานะ เดี๋ยวเขาจะอันนั้นอันนี้ มาตอนนี้คุณรู้แล้ว คุณถูกโกง คุณถูกหลอก นะ ก็เป็นสถานการณ์ที่บ่งบอกได้ชัดเลยว่า มันไปต่อไม่ได้นะ ช่วงเวลานี้ หรือถ้าเกิดว่าคุณยังไม่แน่ใจ คุณยังไม่แน่ใจคุณอาจจะไม่เชื่อก็ได้ในสิ่งที่ใครเขาเตือนคุณ นะ คุณจะลองคบหรืออะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวคุณก็จะได้รู้นะ คุณก็จะได้รับบทเรียนอันมีค่า ถ้าเกิดว่า คุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ สิ่งที่คุณเริ่ม สังเกตได้นะ ถึงสัญญาณอะไรบางอย่าง แต่คุณก็ยัง ยังอะไร ยังที่จะหลอกตัวเอง เพราะว่าพลังงานของไพ่เจ็ดถ้วยเนี่ย มันก็เป็นตัวแทนของใครบางคนที่เข้ามาหลอกคุณ แล้วก็เป็นตัวแทนของตัวคุณเองด้วย ที่บางทีคุณก็ยังอยากที่จะหลอกตัวคุณเอง นะ กับสิ่งที่เขา เข้ามาเสนอ สิ่งที่เขาเข้ามาหยิบยื่นให้คุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง เอ่อ การโกหกพกลมหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณเชื่อ คุณเชื่อใจเขาอย่างสนิทเลยนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระวังเลย เพราะหน้าไพ่เนี่ย เตือนคุณแล้วนะว่าคุณจะหมดตัวนะคุณก็ดูแล้วกันว่าพลังงานของไพ่ห้าเหรียญเนี่ย มันปรากฏขึ้นมาได้ชัดเลยแล้วก็แล้วถ้าเกิดว่าตัวแทนของคนที่คุณคบหาอยู่ในช่วงเวลานี้นะ ก็บอกให้เราได้รู้ว่าเป็นพวกมืออาชีพเลยนะ มืออาชีพที่ว่าท้ายที่สุดแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคุณหมดตัวไปกับเขาคุณจะรู้แหละว่าจะต้องใช้ เรื่องกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องหรือบางทีคุณก็อาจที่จะ อยากที่จะช่วยเหลือใครอีกหลายคนนะโดยการที่ว่า เอ่อ เลือกที่จะเปิดโปงหรือว่า คุณจะต้องจัดการทำอะไรบางอย่างกับคนพวกนี้อ่ะเพราะบางที บางคนนะเขามองว่าเป็นเรื่องน่าอายในการที่เขาถูกหลอกอะไรแบบเนี้ย บางทีเขาก็เลือกที่จะแบบว่า ปล่อยไปนะไม่จัดการอะไรก็ถือว่า ตัวเองแบบว่า ไม่ทันเขาเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เชื่อคนง่ายหรือคุณอาจจะแบบว่า เอ่อ เชื่อในสิ่งที่เขาเอามาหลอกล่ออะไรแบบเนี้ยนะ ก็ผู้จัดก็ไม่รู้ว่า คุณเป็นฝ่ายถูกหลอกนะหรือว่า ใครบางคนเนี่ยมีแผนการ คิดที่จะหลอกอีกฝ่ายหนึ่งนะไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่าคุณเอาเปรียบในความจริงใจนะกับคนที่เขารักคนที่เขาทุ่มเทให้กับคุณ แล้วคุณมองว่ามันเป็นเกมนะเพราะว่าอะไรพลังงานของไพ่ The Magician เนี่ย คนคนนี้เป็นมืออาชีพ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้สำนึกหรือว่าเขาไม่ได้รู้สึกเสียใจ ในสิ่งที่เขาทำนะ ทำให้คนอื่นเสียหายทำให้คนอื่นผิดหวังเสียใจ คือ อันเนี้ยเป็นตัวแทนของไพ่ The Magician ที่เป็นไพ่กลับหัวเลย แล้วต่อให้ถูกจับได้นะถ้าเกิดว่าคุณจับได้ว่าเขา มีพฤติกรรมที่แบบว่าโกงหรือว่าไม่จริงใจคุณ ไม่จริงใจกับคุณ คุณจับได้เขาก็จะแก้ตัวไปเรื่อยๆจนกว่าที่ว่าเขาจะจนด้วยหลักฐานเขาถึงจะยอมนะถ้าเป็นตัวแทนของไพ่ The Magician ที่เป็นไพ่กลับหัวเขาไม่ได้สำนึกได้เองนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณจะให้โอกาสเขาล่ะถ้าเกิดว่าเขาบอกอ๋อสุดท้ายแล้วพอเขาจนมุมนะเขาก็ขอโอกาสหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ พลังงานของไพ่ The Magician ที่เป็นไพ่กลับหัวบอกให้เราได้รู้อย่างชัดเจนเลยว่า ถึงแม้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไอ้เรื่องราวเหล่านี้มันก็จะกลับมาอีก นะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ ถ้าเป็นไพ่กลับหัว เขาเป็นคนที่ไม่มีเอ่อความเมตตา เขาเป็นคนที่ใช้ เอ่อสติปัญญาความรู้ความสามารถของเขาเนี่ย <coughs> ในการที่โกงหรือว่าหลอกลวงใครเนี่ยเขาคิดว่าเป็น เป็น skill เป็นความสามารถเป็นความ เอ่อน่าภาคภูมิใจของเขา ก็เหมือนถ้าเกิดว่าคุณเคยฟัง เอ่อดูข่าวใน YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่บางทีคุณจับได้เอ่อหมายถึงว่าขอโทษเขามีการจับได้ว่าคนคนนี้เป็นพวก โปรแกรมเมอร์เลยนะเป็นคนที่มีความรู้มีการศึกษาอย่างดีแต่ดันไปช่วยไอ้พวกสแกมเมอร์เนี่ย เซต เอ่ออะไรอะพวกคอมพิวเตอร์พวก อะไรต่างๆพวกหน้าเพจปลอมหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อ ดูดเงินคนออกจากแบงค์นะโดยที่ ไม่ต้องสแกนหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเห็นที่เขาพูดกันนะบางทีแค่ มีเอ่อ หมายเลขบัญชีอะยกตัวอย่างบางทีตอนนี้ให้เลขบัญชีกันแบบง่ายๆนะโอนเงินหรืออะไรเงี้ย ก็คือมันก็จะมีคนที่เป็นคนเก่งอะ ทำไอ้เรื่องพวกเนี้ย ดูดเงินคุณออกโดยที่ว่าไม่ต้องมีใส่รหัสหรือว่าไม่ต้องมีสแกนหน้าอะไรต่ออะไร เนี่ยก็เป็นตัวแทนของคนแบบนี้เลยที่ เอ่อไม่มีจิตสำนึกแล้วไม่รู้สึกละอายใจกับสิ่งที่ตัวเองทำเพราะเขาคิดว่าเป็น เป็นความเก่งนะเป็นความสามารถของเขาเฉพาะตัวที่แบบว่า เอ่อ เป็นเป็นสิ่งที่เขา ไม่มีทางที่จะสำนึกหรือว่าไม่คิดที่จะแก้ไขถ้าเกิดว่าโดนจับได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่จะ เกิดขึ้นอีก นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้จัดเนี่ยเปรียบเทียบให้คุณได้มองเห็นภาพนะไม่ใช่ว่าแฟนคุณอาจจะไปเป็นสแกมเมอร์หรือไปช่วยใครทำโกงหรืออะไรแต่ว่าผู้จัดเนี่ย บอกให้คุณ ได้มองเห็นภาพแล้วก็ เอ่อนึกถึงอะตัวอย่างที่ผู้จัดได้กล่าวมาว่า บางครั้งเนี่ยแฟนของคุณเนี่ยต่อให้เขาเป็นคนรวยเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเผลอ นะเขามองเห็นคุณเป็นเหยื่อเขากล้าทำ อันนี้คือ จิตใต้สำนึกของเขาเลยแล้วก็ธาตุแท้ของคนคนนี้ด้วย นะเขาเป็นคนที่ ใจดำไม่ใช่คนใจดีทีนี้ก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณได้เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว คุณก็น่าที่จะเอ่อเรียกสติตัวคุณเองกลับคืนมาได้แล้วก่อนที่มันจะแบบว่า เอ่อหมดตัว หรือว่า ก่อนที่จะ อะไรอ่ะ ปล่อยให้เขาลอยนวลไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่ต้องการเตือนสติคุณเลย ทีนี้พูดมาทั้งหมดคุณอาจจะงงอะว่าอะไรทำไมความรักความสัมพันธ์ของฉันทำไมจะต้องมาเกี่ยวข้องกับไอ้พวกสแกมเมอร์อะไรแบบนี้ ก็คือหน้าไพ่เขาเตือนคุณแบบนี้ ฉะนั้นคนที่คุณมีความสุขดีอยู่แล้ว คนที่เกิดในปีฉลูนะ ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมีความสุขดีก็หมายความว่าคลิปอันเนี้ยมันไม่ใช่สำหรับคุณก็ขอแสดงความยินดีด้วย เพราะปกติแล้วอ่ะจากสิ่งที่ผู้จัดเรียนรู้ศึกษามา ไพ่ทาโร่เนี่ยเขาจะปรากฏขึ้นมา เพื่อเอ่อช่วยเหลือคุณนะ เพื่อช่วยเหลือคนน่ะ คนที่กำลังมีปัญหาหรือว่าเผชิญกับเอ่อการถูกหลอกถูกโกงหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เขาจะเข้ามาในรูปแบบของการเตือนคุณ แต่ทีนี้วันนี้ผู้จัดทำไพ่ในหัวข้อที่ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ ถ้าเกิดว่าคุณคบมาได้สักพักหนึ่งแล้ว คุณรู้ว่าคนคนนี้เป็นยังไง หรือว่าคุณเริ่มมองเห็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง แล้วคุณควรที่จะจบหรือคบต่อนะ กับคนคนนี้ คุณก็ได้รู้คำตอบแล้ว เพราะว่าอย่างที่ผู้จัดอะได้พยายามอธิบายให้คุณได้ฟัง สิ่งที่ผู้จัดกลัวว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนที่คุณคบมาแล้วสักพักหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าคนที่คุณร่วมชีวิตด้วยกันมานะ แต่เป็นคบอาจจะเป็นคบแบบว่าทางสื่อออนไลน์ คบแบบผิวเผินไม่ได้อยู่กินด้วยกันนะ แล้วก็คุณก็เริ่มรู้แล้วว่าคนคนนี้เป็นพวกหลอกลวงต้มตุ๋น เพราะว่าหน้าไพ่มันเป็นอย่างนั้นนะ ยังไงก็แล้วแต่คุณก็ดึงสติตัวคุณเองกลับมา แล้วก็ควบคุมการให้และรับให้ดี เพราะในเหตุการณ์นี้คนคนนี้เนี่ยเป็นพวกมืออาชีพในการต้มตุ๋นนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนรักคู่ครองที่แบบว่าอยู่กินด้วยกันมามีความสุขดีนะ คลิปนี้ก็ไม่ได้ตรงกับคุณนะ ท่านจะไม่ได้เตือนคนที่มีความสุข ท่านเตือนคนที่ตอนนี้กำลังมีความทุกข์ ยังไงก็ขอให้คุณนะมีสติกับการรับชมนะ แล้วก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ และถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ กรุณาช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ